มาต่อมานะครับผมอายุสามสิบห้าปีแล้วนะครับนะโอเคตอนนี้ผมติดคุกอาบน้ำอยู่ในคุกนะครับโอ้ถอดเสื้อผ้าตอนนี้เราก็อยู่มาสองปีแล้วนะเฮ้ยสบู่ตกเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไม่นะประเด็นก็คือมึงจะเก็บไหมนะครับนะไอ้ข่อยอ่าเดี๋ยวก่อนนะฉันขอคิดดูก่อนอ่าถ้าผมเก็บจะเป็นยังไงวะผมไม่อยากเป็นคนใจเกเรอ่ะไม่นะอ่าอ่าแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันอาจจะเกิดใจเกเรก็ได้นะครับไหนลองดูดิอ่ะอืมเอาละฉันจะเก็บดูนะอุ้ย อ่ะกลับมาต่อกับชีวิตไอ้ข่อยนะครับในอายุสิบห้าปีอ่ะเอาละคราวนี้ยังไงนะครับนะโอ้โหยง่วงจังเลยวะโอ้ยถ้านอนได้กูนอนต่อแล้วนะเนี่ยแต่เด็กที่ว่ากูต้องไปเรียนเฮ้ยเอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับมันมีให้เลือกนะครับว่าไปเรียนกับหนีเรียนเอาว่ะไอ้ข่อยมีทางเลือกเอาเป็นว่าเป็นเด็กเป็นเด็กดีหรือว่าเด็กไม่ดีเป็นเด็กดีดีกว่านะครับต้องเป็นตัวอย่างให้น้องๆ
คนที่เคยเล่น
เออ
อาร์เอ็กซ์
เอา อู้เอาละครูวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องเพศศึกษานะเออรู้ไหมว่าพวกเราเกิดมาจากอะไร เออเออกูมาสายแล้วมาได้แล้วไอ้ข่อยอุ้ยมาสายนะเว้ยอืมเอาละเข้าเรื่องกันเลยตะกี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรนะครูพูดถึงเรื่องใครค่ะอ่ะเอาละผมเข้าเรียนนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วทำไมเอ้าชีวิตกูวนเวียนเอ้ากลับมาจุดเดิมนะครับเอ้าคืออะไรอ่ะคือคนที่เลือกเรียนใฝ่เรียนดีกว่าไม่เรียนมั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 นไม่ดีกว่าเหรอนะครับชีวิตนะครับอะไรวะเนี่ยอ่ะกูต้องหนีเรียนจริงๆใช่ไหมอืมมาแล้วมาท่านผู้ชมอืมมันให้ผมตั้งใจดีเรียนมาว่ะอ่ะยังไงว่ามาเฮ้ยไม่อยากจะหนีเรียนเลยแม่งเอ้ยโอ้ว่าไงเพื่อนๆเออวันนี้พวกนายจะหนีเรียนกันใช่ไหมไปเร็วไปดูดบ้องกันโอ้โหดูดบ้องอะไรรอบพวกเราไม่ดูดดูดบ้องอะไรใช่ไหมถึงว่าดูดบ้องไม้ไผ่มาต่อมาเข้าสู่อายุสิบหกปีนะครับหลังจากหนีเรียนออกมาจากวันนั้นนะครับโอเคอ่าอ่าอิโนราของเราโอ้ยโดดแล้วเว้ยอือเป็นไงล่ะเออบอกกูไปดูดิมันรอดหรือเปล่าอุ้ยเอาโดดตามเอ้าอิโนราบอกเธอไม่ต้องห่วงนะคอยเธอไม่เป็นไรหรอกเอาแหละนะครับอย่าโดดกับโดดเอาเลือกอะไรดีนะครับนะอิโนราบอกเธอไม่จำเป็นจะต้องโดดกับเขาก็ได้ถึงแม้เธอจะหนีเรียนตามพวกเรามาอ่ะไม่โดดกูกลัวกูไม่โดดเอาซะงั้นอิโนราบอกฉันโดดคนเดียวก็ได้ย่าตายโดนฉลามแดกเอ้าไม่โดนโอ้โหเสียใจทำไมกูไม่ไปกับอิโนรามันนี่คงได้เป็นแฟนกันแล้วโอ้โหนะครับนะผมพยายามเป็นเด็กดีให้น้องๆเห็นนะเนี่ยเออถึงแม้ชีวิตจริงผมอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกผมอาจจะเป็นตรงกันข้ามเลยก็ว่าได้อ่ะก็ได้เดี๋ยวกูเป็นคนเร็วให้ดูนะนะครับโอเคชีวิตเราต้องมีแหกกฎนะอ่ะพวกเราโอ้โดดไปแล้วโอ้โหนะครับอืมอ่ะเอาละจะตามแฟนไปนะครับโอเคโดดไปเลยมาโดดไปด้วยกันนี่เป็นไงเฮ้ยคืออะไรวะมีสโลว์เว้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไง จุ้มเรียบร้อยนะครับเฮ้ยพวกเราเล่นแล้วสนุกกันจังจริงๆเลยเออตารางไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนะครับอืม มันผ่านวัยนี้มาได้ไงวะ เอาละนะครับเนาะระหว่างการเดินทางไปสู่อายุ สิบเจ็ดนะครับ เฮ้ยโอ้โหโตขึ้นนะครับนะคุณจะเปลี่ยน skin ไหมไม่เปลี่ยนหรอกเว้ยฉันชอบไอ้ข่อยหน้าตาอย่างนี้นะครับเอาแต่เอาไปสู่อายุยี่สิบเลยนะครับตะกี้จากตอนแรก โอ้โห คราวนี้ มีหลายเส้นทางให้เลือกนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฮ้ยนะครับโอเคเราจะเข้าสู่อายุยี่สิบเอ็ดแล้วครับเราต้องเลือกนะครับนะโอเคตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ดูหนังโป๊หรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะครับนะเอาละมาดูอะไรมึงดูอะไรของมึงมึงเลือกอะไรวะอ่ะคืออะไรเอ้าคืออะไรเนี่ยมิเชลอายุยี่สิบสองเฮ้ยก็เซ็กซี่ดีนะ แล้วถ้าเราสนใจล่ะแต่ดูรู้สึกว่าเธออ่อยๆนะผมว่า เธอแต่จริงๆเราก็มองที่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้แต่รู้สึกว่าเธอต้องการอะไรสักอย่างจากเรานะผมว่ายังไม่ผ่านอืมมีห้าตัวเลือกแน่ๆเลยเออนี่คือเฮ้ยดูเรียบร้อย มิโกะนะครับนะรู้สึกเหมือนชื่อจะเหมือนมิโกะแต่ไม่ใช่นะครับชื่อเอลิสนะครับโอเค เอลิสเหรออันนี้ก็น่าสนใจนะแต่ถ้าสมมติผมไม่เลือกแล้วผมจะเจอคนนี้อีกไหมเนี่ยนะครับผมว่าอาจจะต้องมีเจออีกนะครับผมไม่ชอบเด็กเนิร์ดจนเกินไปนะครับนะผมต้องเจอที่มัน perfect กว่านี้โอ้โหอันนี้ นะครับออกการ์ตูนการ์ตูนน่ารักน่ารักตัวเล็กๆนะครับนะชื่อเซียวเสี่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 ยวนะครับนะเอออายุสิบแปดปีเอออายุน้องรุ่นน้องเรานะครับนะโอเคอ่ะข้ามไปอีกนะครับนะเหลือเหลือสองตัว choice เลือกอุ๊ย บักบ๊อบ กูมาเป็นเกย์เอ้ยข้ามไป อืมโอเค แม่งเอ้ยตัวเลือกตัวสุดท้ายชิบหายแล้วกูต้องเลือกด้วยไม่มีการกระบาดอย่างอื่นแล้ว ไม่ชีวิตกูต้องไปเป็นอย่างนี้ ไม่ ไม่เอาไม่เอาน้องขาใหญ่คนนี้ไม่ กูต้องเอาใช่ไหมเนี่ยไม่มีติ๊กอย่างอื่นด้วยโอ้โหอายุสามห้าเป็นพี่กูสิบห้าปีแม่งเอ้ย ยังถามอีกว่าอายุชัวก็มึงไม่ให้ทางเลือกกูเลยเอออากูโนได้ไหมเนี่ยแม่งเอ้ยเอากูกลับไปไม่ไม่กูอยากกลับไปเออชัวก็ได้วะ เออกูว่าแม่งทั้งโอ้โห ไอ้ข่อยรู้สึกดีใจด้วยนะ โอเคเราวิบากกรรมได้แล้วนะไอ้ข่อยมึงเลือกผิดแล้วผมว่ามันต้อง แย่แน่ๆอืมอ่ะอะไรเออฉันชอบกินของมันอ้วนเต้นเลยสนุกสนุกสนุกเฮ้ยนะครับนะฉันจะซื้อของกินเยอะๆฉันอยากกินอันนี้โอ้โหร้านจิวเวลรี่ชิบหายแล้วโอ้โหกูไม่มีโอกาสเลือกผู้หญิงคนใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย เอาไงดี ซื้อในราคาสองหมื่นกับร้อยเหรียญ เลือกยากและรู้สึกว่า ผมผมเลือกซื้อ สองหมื่น ไม่ได้ด้วยนะครับนะเออแต่ผมคิดว่านะเจ๊แต่เราน่าจะชอบราคาแพงๆนะแหวนเพชรตัวนี้แต่ผมมีตังค์ซื้อแค่ตัวนี้เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้วด้วยอ่ะนี่
Ah,
อืมโอ้
Branga.
ฉันไม่ชอบเลยที่เธอไม่ซื้อของแพงๆให้ฉันไปแล้วโชคดีเราเลิกกันโอ้แม่งเอ้ยกูโดนเบียร์ด่าอีกแล้วนะครับเนี่ยชีวิตมันดีใจอะไรของมันวะโอ้เซ็งเลยนะครับนะมันดีใจอะไรของมันคุณงงไหมโอ้ผมอยากเปลี่ยนเส้นทางว่ะอ่ะเอาละตอนนี้นะครับนะมาถึงจุด
Waka.
point ใหม่นะครับอ่ะคืออะไรวะอ่ะเอาละครับนะโอเคตอนนี้ผมคุยกับเขานะครับรู้สึกว่าเธอจะงอนนะครับนะเออผมถามเธอว่าคุณอยากไปเที่ยวไหนไหมอะไรอย่างนี้เธอก็ตอบคำเดียว no นะครับนะผมก็ hi yo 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 how are you อ่ะถามความรู้สึกดิอ่ะคุณเป็นยังไงบ้างนะครับที่รักคุยกับผมเธอได้โปรดมันรู้สึกเรียกร้องอ่ะตอบกลับอืมอ่ะโอเคมาอันนี้บอกว่าเออฉันหลงทางอ้าวชิบหายโอ้ชิบหายแล้วเอาไงดีกับชีวิตนี่โยนโทรศัพท์ทิ้งแม่งเลยโอ้กูน่าจะเลือกคนที่สองโอ้ชีวิตทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยไม่อยากเอาเจ๊ไม่อยากเอาเจ๊คนนี้รู้สึกว่าผมจะรักเขาทั้งเป่าเลยนะครับนะแต่ผมไม่ชอบเจ๊คนนี้เอาซะเลยแต่ในเกมไอ้ข่อยมันรักเจ๊คนนี้ทั้งเป่าเลยนะครับนะเฮ้ยนะครับเมคอัพนะครับหรือว่ากระโดดตึกไปเลยนะครับโอเคผมว่าผมต้องลุกขึ้นสู้คนเราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับนะถ้าโดดไปเราก็จะอ้าวเออคืออะไรวะเออเออฉันยังอยู่นี่ไม่อ๋อฉันเข้ามาเก็บโทรศัพท์อืมฉันก็แค่โกรธนะเฮ้อชีวิตยังอีกไกลเออไอ้ข่อยต้องเดินก้าวหน้าต่อไปตัวหาเพื่อนดีกว่านะครับเอาละต่อมานะครับนะเออเอาคืออะไรเจบอกโอ้ยคนรวยเออโอ้ไม่โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่รักโอ้โหล้มเลยเออทำไมชีวิตเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยไม่ฉันจะไม่ยอมทนฉันจะไปหาสิ่งใหม่ๆเออเจ๊ทิ้งฉันฉันจะทำให้เจ๊ดูและรู้ว่าฉันนั้นสุดยอดแค่ไหนและรวยกว่าไอ้หมอนั่นด้วยอ้าวกูกำลังพากดีๆแม่งเอ้ยมากระโดดเข้าสู่อายุยี่สิบห้าแล้วนะครับนะโอเคผ่านมาสองปีดูซิมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเฮ้ยมีออฟฟิศของตัวเองว่ะเอาด้วยอ๋อไม่ใช่ออฟฟิศนะครับอ่าเราเป็นคนเสิร์ฟกาแฟนะครับนะคนนี้คือใครหุยสวยรวย
Branga.
สเปคกูเลยนะครับเอาดิอ่ะยังไงโอ้ใช้ไม่ได้เลยเอาแม่งเอ้ยชีวิตดีฉันจะต้องทำยังไงดีด้านซ้ายก็คือทำความสะอาดกาแฟด้านขวาก็คือต่อยเธอเอาไงดีผมไม่อยากต่อยผู้หญิงว่ะเราแค่ไม่ต้องทำงานนี้แหละเนาะถ้าเราไม่ชอบโอเคอ่ะโอ้โหนะครับแต่ถ้าเหยียบหัวผมนี่ผมต่อยอื้อหือ กูเพิ่งพูดจะไม่ทันขาดคำแม่งเอ้ยแต่ให้กูเจอรอบหน้านะกูต่อยได้แน่โอ้โหตะกี้มันเหยียบหัวผมอ่ะผมเจ็บใจไอ้ข่อยก่อนที่จะเป็นเทพเจ้าข่อยมึงโดนเหยียบหัวมาก่อนเหรอวะเนี่ย โอ้ฉันรู้สึกโอ้ยอ้าวต่อมานะครับไอ้ข่อยนะครับรู้สึกคลื่นไส้นะครับนะมันจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงหรือห้องน้ำชายนะครับนะเอ่อผมก็ต้องเข้าห้องน้ำชายดิถามแปลกๆนะครับไปแล้วแต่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 เอา แม่งเต็มหมดอ่ะมันมีสองทางเลือกนะครับซ้ายก็คือไปเข้าประตูที่มีคนเข้าอยู่ส่วนด้านขวาก็คือส่วนด้านขวาก็คือจัดการธุระในชักโครกเลยนะครับเอาไงดีนะครับนะอ่ะไม่ไหวละเปิดประตูเลยดีกว่าเฮ้ยเปิดประตูนี่นี่เคาะเคาะเคาะก่อนอ่ะอุ้ยชิบหายโอ้แกนี่เนี่ยปวดประสาทโอ้ยโดนต่อยแม่งเอ้ยอ่ะเอาละคราวนี้เอาใหม่นะครับอ่ะชักโครกก็ชักโครกว่าแม่งเอ้ยชีวิตดีโอ้โหแม่งเอ้ยเออทิ้งไว้เออเออเผยนั่นมาเปิดประตูมาอยากขี่มาโอ้โหเห็นผลงานกูดิสุดยอดเลยนะครับ <laughs> เอาเลยครับต่อมานะครับนะอายุยี่สิบเก้าปีผมมีทางแยกว่ะผมมีทางแยกว่ะให้เลือกอยู่สองทางนะครับระหว่างรถ สปอร์ตแบบไหนดีนะครับนะสีขาวหรือสีน้ำเงินท่านผู้ชมชอบอันไหนนะครับนะระหว่างซ้ายเนี่ยบูนี่แสนเหรียญนะครับนะแสนเหรียญก็ตกอยู่ที่ประมาณสามล้านบาทส่วนด้านขวานะครับสีขาวจะตกอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านห้านะครับนะเออจะเลือกอันไหนดีแพงหรือว่าถูกกว่าผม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 ชอบสีถูกกว่ามันมันมันเจ๋งดีนะครับนะ เออแต่มันไม่มีกระจกอ่ะมันแปลกๆว่ะผมว่าเอาความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งดีกว่านะครับสีขาวดีกว่านะฮะนี่ผมเรียกทางขวานะครับรถที่มีกระจก นี่ไอ้รถคันนั้นน่ะเฮ้ยเอายังไงล่ะเฮ้ยอ๋อมันคือรถโอ้ยรถคันไอ้ที่อันนั้นมันเอ้ยเฮ้ยที่รักเอ้าที่รักจำฉันไม่ได้เหรอเอาเจ๊ป้าอ้วนไงเอ้ายังไงล่ะโอ้ผมขับชิวนะครับเฮ้ย อ๋อกลับมาเล่นงานเหรออ๋อถึงว่ามันเป็นเส้นอ้อมนะครับเส้นไปด้านขวานะครับนะก็คือแบบกลับมา เหมือนเดิมอ่ะกลับมาดูถูกที่จริงผมไม่อยากทำอย่างนั้นนะแต่แค่ผมจำรถคันนั้นไม่ได้เฉยนะครับเออผมไม่คิดว่าไอ้นี่มันจะขับแล้วกลับมาดูถูกโอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกูว่านี่ฝีมือพ่อกูแน่นอนเลยฝีมือพ่อของผมแน่นอนนะครับโอ้โหแม่งเอ้ยใครวะนะครับนะหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นฝีมือเราก็ได้นะครับเพราะว่าเออลูกไม้นะครับหล่นไม่ไกลต้นนะครับนะพ่อเป็นยังไงลูกก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับผมได้ดิบได้ดีนี่ก็เพราะว่าผมยอมผู้หญิงคนนั้นนะครับนะที่เป็นเจ้านายผมเหยียบหัวนะครับนะป่านนี้ผมคงไม่เติบโตได้ขนาดนี้ถ้าผมไปต่อยหน้าเธอนะครับนะแต่ถ้าเธอต่อยหน้าผมอีกทีเดียวผมต่อยเธอคืนกลับแน่นอนนะฮะเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เรามาล้างรถนะฮะเออคิดถึงพ่อขึ้นมาเลยว่ะพ่อสั่งให้ผมไปล้างรถนะครับนะเออโอ้โหดูดินะครับนะลูกไม้แม่งโดดไม่ไกลต้นจริงๆเลยนะครับดูดิเหมือนพ่อเป๊ะเลยนะครับนะอ่าแล้วต่อมาเข้าสู่อายุสามสิบสองแล้วนะครับนะโอเค มาเอาตะกี้ใครทักกูเฮ้ยยูแล้วยังไง อ่ะคลิกเหรออ่ะหันไปดูเฮ้ยเจ๊บอกให้ผมมาที่นี่ว่ะแล้วผมอ่ะต้องเลือกไปนะครับเจ๊บอกมันบอกว่าเครื่องชงกาแฟของฉันที่บ้านมันพังอ่ะหยุดทำงานนะครับมันบอกให้ผมไปซ่อมได้ไหมล่ะนะครับนะผมจะพูดว่าไงดี เติบโตได้เพราะเจ๊เขาแหละเจ๊เขาก็คอยสอนงานให้กับเราถึงแม้ครั้งนั้นมันอาจจะดูแย่ไปหน่อยนะครับในการเหยียบหัวผมผมก็ช่วยแหละแต่ถ้าเจ๊เหยียบหัวผมอีกครั้งหนึ่งนะผมเหยียบคืนแน่นอนนะครับอ่ะผมช่วยก็ได้อ่ะ yes man ก็ได้อ่ะเพราะว่าตอนนี้ผมก็มีแทบทุกอย่างแล้วนะครับนะอ้าวเจ๊ยังไงนะครับใส่ชุดชิลมากนะครับรู้สึกว่าผมจะลงเอยกับเจ๊นี่หรือเปล่ารู้สึกแปลกๆนะครับนะเอาละตอนนี้ยังไงยังไงเครื่องชงกาแฟนะครับนะโอเคมันเป็นวิธีการอ่อยของเจ๊หรือเปล่าเป็นไปได้หรือเปล่าเครื่องชงกาแฟอาจจะไม่ได้พังจริงนะครับนะแต่เจ๊รอผมมา เฮ้ยหรือเปล่านะครับอืมไหนขอดูซิอืมหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับอ่ะโอเคกลับมาซ่อมปึ๊บปั๊บจับจับจ้านับจับจ้าฉบับหนาวนะโดนใจ ไม่สวยไม่ยอมฟังใครอืมเจ๊ไปไหนวะทำไมยังไม่มาสักทีนะซ่อมเสร็จแล้วไหนเดินดูไปดูดิทำอะไรอยู่วะอืมอืมเอ้า เจ๊ครับทำอะไรอยู่ครับเจ๊
เสร็จแล้วเหรอ
โอเค
ยอดเยี่ยมจริงๆ
เฮ้ย คุณจะรังเกียจไหมถ้าจะนวดขาให้ฉัน
โอ้โหกูเห็นนี่กูตกใจเลยอ๋อเดี๋ยวก่อนนะผมมาทำงานให้เจ๊ดิเดี๋ยวก่อนไม่มันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ผมไม่ได้ชอบเจ๊ผมมาทำก็เพราะว่าผมเห็นเจ๊เป็นคนน่านับถือไม่ฉันจะไม่กินเจ้านายไม่มันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อืม
ฉันไล่เธอออก โอเคนะเอากูโดนโยนออกมาโอ้โหแม่งเอ้ย นะครับเกิดอะไรขึ้นเออนี่ผมเลือกทางซ้ายนะครับอ๋อมันเป็นทางเลือกพอดี เพราะว่าผมรู้นะครับถึงแม้เจ๊จะสวยจริงแต่เจ๊เป็นคนที่นิสัยไม่ดีนะครับเพราะว่าเอออ๋อสุดท้ายนะครับกูโดนไล่ออกจากงานแต่กี้มึงยังขับรถสปอร์ตอยู่เลยมึงเอารถสปอร์ตไปขายแล้วก็ซื้อบ้านดี โอ้เรียบร้อยนะครับไม่นะชีวิตไอ้ข่อยต้องมาขอทานโอ้แม่งเอ้ย
ชีวิตดี
เฮ้ยโอ้ยตำรวจอุ้ยเจ๊ไผ่
อืมอืมแกเฮ้ยแกมาขอทานอะไรตรงนี้เขาไม่ให้ขอทานไอ้เบื้อกเอ้ยคุณอยู่ภายใต้การจับกุมแล้ว
เอ้าตอนนี้นะครับนะผมรู้สึกว่ากูจะโดนจับอืมอะไรกันวะเอ่อด้านขวาคือยอมมอบตัวด้านซ้ายคือหยิบปืนเหรอไม่กูไม่ยอมเป็นโจรเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยยอมมอบตัวอะไรวะเดี๋ยวก่อนตะกี้กูอ่านไม่ทันนะครับนะเอาอะไรดีท่านผู้ชมเอาหยิบปืนดีกว่าผมหยิบปืนแต่ผมไม่ได้ยิงอ่ะ ไม่เอาดีกว่ามันก็แย่อยู่ดีว่ะผมว่าอ่ะผมยอมมอบตัวไปก่อนแล้วค่อยคุยกันดีกว่าเนาะในทางกฎหมายอาจจะดีกว่าโอเคไปไปกับตำรวจเขานะครับนะ อ่ะดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นปึ๊บอ่ะโอเคโอ้โหตอนนี้มีทางเลือกแยกสองทางนะครับตอนนี้ผมเข้าไปอยู่ในคุกแล้วอายุพอสมควรนะครับโอเคมาแล้วเข้าสู่คุกแล้วนะครับนะโอเคกูยอมเข้าคุกก็ได้อ่า เอาดิ
เฮ้อเออนายใช่ไหมเออถอดเสื้อซะแล้วใส่ชุดนักโทษ
นะครับนะเออเอาละตอนนี้นะครับผมมีเลือกสีชุดนะครับนะเป็นสีเอาสีส้มดีกว่าสีส้มดูเท่กว่านะครับนะนี่
โอ้โหโอ้โหผมชอบชุดนี้มากเลยอ่ะโอ้โห
ดูครับรู้สึกมึงภูมิใจเนาะที่ได้เข้ามาต่อมานะครับผมอายุสามสิบห้าปีแล้วนะครับนะโอเคตอนนี้ผมติดคุกอาบน้ำอยู่ในคุกนะครับ
โอ้ถอดเสื้อผ้าตอนนี้เราก็อยู่มาสองปีแล้วนะเฮ้ยสบู่ตกเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไม่นะ
ประเด็นก็คือมึงจะเก็บไหมนะครับนะไอ้ข่อยอ่าเดี๋ยวก่อนนะฉันขอคิดดูก่อนอ่าถ้าผมเก็บจะเป็นยังไงวะผมไม่อยากเป็นคนใจเกเรอ่ะไม่นะอ่าอ่าแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันอาจจะเกิดใจเกเรก็ได้นะครับไหนลองดูดิอ่ะ
อืมเอาละฉันจะเก็บดูนะอุ้ยชิบหาย
This game has been getting us through quarantine. You guys are gonna
เฮ้ยโอ้โหไข่วะอุ้ยอยู่ด้านหลังกูโอ้ไม่จะโดนตุย เหี้ยไม่ฉันไม่อยากเสียตัวแม่ง
ตะกี้นะครับแม่งเอ้ยกูไม่ได้ไปเก็บสบู่เลยนะครับแต่ผมรู้แหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะเออผมว่าแล้วมันจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้นะครับอ่ะอ่ะอ่ะไม่เก็บต่อนะครับอ่ะไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บเออเป็นไงเกิดอะไรขึ้น
เอากูรอดโดนตุ๋ยเว้ยเฮ้ยเออไอ้ข่อยไม่ได้เป็นคนใจเกเรแล้วโอ้โหก็นึกว่าจะเป็นพี่โตล่างสอง
เอาละครับต่อมานะครับเรารู้สึกว่าจะอยู่ในเอ่อตอนพักผ่อนนะครับเอาบาทหลวงเห็นเข้า
อุ้ยเฮ้ยคนนี้ฉันจำได้นี่เฮ้ยไอ้หนูนั่นที่มันเคยเชื่อเรื่องพระเจ้าโอ้
อ่าตอนนี้มีให้เลือกระหว่างสองอย่างนะครับนะว่าให้ช่วยไอ้ข่อยหรือว่าปล่อยผ่านไปนะครับนะเอาเป็นอ่ะช่วยดีกว่านะครับ
เพราะว่าฉันจำได้โอ้โอ้สวัสดีครับคุณตำรวจคุณมีอะไรครับโอ้โชคดีฉัน
เอาเอาเอามึงไม่คุยกันเลยเหรอ
เออพอดีฉัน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 ชอบไอ้หมอนี่เอาเอาคืออะไรเอา เออมาช่วยฉันยกของหน่อยนะเออพอดีวันนี้จะทำเอ่อเทศกาลงานบวช
อุ้ยเอาแหละเฮ้ยอุ้ยผมได้ผมได้มีดว่ะไม่เชิงมีดมันเป็นไขควงนะเออไขควงแบบแหลมๆนะครับ
โอ้ขอบจริงๆนะไอ้คอยเออพระเจ้าจงมีแด่เราเออเลือกทางที่ดีล่ะ
นะครับอ๋อตะกี้คือไม่ได้เอาผมออกจากคุกนะครับแต่ ให้ผมช่วยงานเฉยๆนะครับนะเออต่อไปนะครับจบกันไปที่อายุสามสิบเก้าปีแล้วกันนะครับนะในฉากฉากนี้นะครับผมจะทางทำกันเฮ้ยนะครับโอเคทำการโอ้โหโจรกรรมนะครับนะไม่ได้โจรกรรมหรอกผู้เล่นนะครับเขาเรียกว่าอะไรปึ๊บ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 นี่โอเคผมจะทำการสะเดาะกรนะครับนะเพื่อหนีจากที่นี่เพราะว่าฉันไม่ผิดบอกไว้ก่อนเลยฉันไม่เคยผิดเว้ยนี่เออที่ฉันรับโทษเพราะว่าฉันไม่อยากทำร้ายตำรวจแล้วก็ไม่อยากเป็นคนเลวในสายตาคนอื่นฉันไม่อยากเป็นโจรด้วยโอเคเอาละนะเราจะต้องหาทางบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับที่คนดีจะต้องหาทางแก้ตัว นะครับนะ
แต่ในเมื่อโรคนี้มันโหดร้ายกับเราเราก็ต้องหนีออกมานะครับโอเคเอาละมาไอ้ข่อยไม่ได้ผิดอะไรเลยนี่ออกมาแล้วฮู้โอ้เอาละโอ้โห
มึงจะเต้นทำเตี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ไปแล้วไปแล้วลืมตัวลืมตัวโอ้โอเคฉันหนีออกไปได้แล้วแล้วยังไงต่อวะเนี่ยเออซ้ายขวาหน้าหลังโอ้ไปยังไงดีเออเออทางนู้นก็โอ้ประตูทางนู้นเอาไงดี
ครับนะซ้ายขวานะครับไม่รู้ว่ะนะครับซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีซ้ายดีไงไปซ้ายดีกว่านะครับ
ไปแล้วเว้ยนี่แหละประตูโอ้โหนี่แหละทางออกพระเจ้าช่วยโอ้กูรอดแล้วโอ้โหนี่ไง โหอุโมงค์ มุดเลยแล้วกันนี่เออ มุดเลยมุดเลยจังหวะนี้โอ้โหอุโมงค์ดูไม่เหมือนอุโมงค์เลยว่ะนะครับมันเหมือนหลุมดำยังไงไม่รู้
โอ้โหโดดไปแล้วยาวเป็นยังไงนะครับนะรอดปะเอ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมผมออกจากคุกได้แล้วนะครับนะในอายุสามสิบเก้าปีโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้อย่างนี้แหละนะครับนะก็รอดูต่อไปนะครับว่าไอ้ข่อยจะเจออะไรในชีวิตนะครับนะหลังจากหนีออกมาจากคุกหรือว่าจะโดนตำรวจจับ เออกลับไปหรือว่าไอ้หลุมนั่นอาจจะเป็นหลุม ขุดทองก็ได้นะครับนะไม่รู้เหมือนกันว่าเออจะเป็นยังไงก็รอติดตามนะครับใน อี พี ที่สามนะครับนะ กับเกม one hundred Year Simulator นะครับโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย